สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการอัปเดต Play Store เรานะครับ เพราะปกติแล้วมีแต่เราจะเข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตแอปต่างๆครับ แต่ว่าเราไม่เคยอัปเดต Play Store เราเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราใช้เวอร์ชั่นไหนนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับ ง่ายๆครับ เรากดไปที่รูปของเรานะครับ โปรไฟล์ของเราครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็กดคำว่าเกี่ยวกับนะครับ ก็จะเห็นว่าเวอร์ชัน Play Store เราเท่าไหร่นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ครับเมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเลื่อนมาสุดนะครับเขาให้มีการอัปเดต Play Store นะครับ นี่ครับเราก็กดอัปเดตไปเลยนะครับ เราก็จะได้ Play Store ใหม่นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็อ่านดูนะครับ คือเขาให้เราอัปเดต Play Store นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เรากดคำว่ารับทราบเลยนะครับนี่ครับ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีการอัปเดต Play Store เรานะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ